เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ เพื่อตรวจสอบคุณภาพสินค้ากันนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เราจะมาแกะกล่องกัน ก่อนส่งให้ลูกค้าเราก็ต้องตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า สินค้าเนี่ยเป็นสินค้า pre-order นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบคุณภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันนะครับว่าสินค้านี้เป็นอะไรกันนะครับ เป็นโคมไฟเพดานนะครับ แต่เราเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นโคมไฟเพดานประเภทไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสภาพกล่องภายนอกเนี่ยโอเคนะครับ สภาพดีนะครับ สภาพดี กล่องแข็งแรงนะครับ หนานะครับ กล่องหนาใช้ได้นะครับ ภายนอกโอเคนะครับนี่เราเปิดมาดูนะครับ ก็มาดูกันนะครับ กล่องภายนอกแข็งแรง กล่องหนา ภายในนะครับ ก็จะมีแผ่นโฟมกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ แผ่นโฟมกันกระแทกมาให้ ก็แผ่นโฟมหนานะครับ หนาดีนะครับเนี่ยเราก็มาเช็คของเช็คคุณภาพก่อนนะครับ ดูแพ็กเกจใช้ได้ไหม อันนี้ให้เห็นนะครับว่านี่เป็นฐานสำหรับยึดเพดาน ยึดอย่างนี้ ยึดข้างบนนะครับ ยึดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยก็จะมีวัสดุมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในเนี่ยมันจะมีรุ่นนี้มีรีโมทนะครับเขาก็จะมีวงจรอยู่ข้างในแล้วก็มีกล่องนี้เป็นกล่องรีโมทนะครับเขาก็ห่อพลาสติกมาอย่างดีเห็นไหมครับ อันนี้เป็นฐาน พอติดเพดานเนี่ย เราจะเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ แล้วเรามาดูว่าไฟจะเป็นยังไงนะครับ ไฟจะเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะครับ ไฟอันนี้เป็นไฟ เป็นเขาเรียกวงแหวนนะครับ ring light นะครับ อันนี้เป็น double light นะครับ double light ก็คือสว่างทั้งด้านนอกและด้านในเห็นไหมครับ ด้านนอกด้านในเนี่ยจะเป็น LED ซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าเปิดไฟเนี่ยมันจะสว่างทั้งภายในภายนอก เพราะฉะนั้นมันจะสว่างเป็น2เท่ากับแบบธรรมดา ธรรมดาเนี่ยมันจะสว่างภายนอกอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะสว่างทั้งด้านในด้านนอกเลยนะครับแล้วเขาจะมีสายไฟ อันนี้ต่อสายไฟนะครับ ตรงนี้เขาก็พันบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ มันจะมีทั้งหมดรุ่นนี้จะมี6ลิง6วงนะครับ6วงแบบนี้ซ้อนๆกัน6วง เขาก็ซ้อนมาให้6วงนะครับ เดี๋ยวจะนับ อันนี้1 2 3 4 5 6 6วงนะครับ เท่ากัน6วงเนี่ยเท่ากันนะครับเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะมี คู่มือติดตั้งด้วยให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูคู่มือติดตั้งก็จะเป็น เขาก็ จะมีวิธีการติดตั้งอยู่ด้านล่างเนี่ย อันนี้เป็น วิธีการติดตั้งเป็น คู่มือการติดตั้งแบบนี้นะครับ คู่มือการติดตั้งแบบนี้ อันนี้ภาษาจีนก็ไม่ต้องนะครับอันนี้อ่านไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องให้ลูกค้า ก็จะมีเขาจะมีวิธีการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับลำดับ1 2 3 4ติดตั้งอย่างไรนะครับก็ไม่ยากติดตั้งง่าย โดยเอาสายเนี่ย เสียบเข้ากับฐานได้เลยนะครับ มันจะมี วิธีการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เสียบเข้า สายไฟให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นจะมีคู่มือให้ด้วยดังนั้นเราก็จะเช็คแบบนี้ก่อนให้ลูกค้า นะครับ เมื่อเราเช็คคิดว่าสินค้าเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยเราก็ แพ็คอย่างเดิมนะครับ แพ็คอย่างเดิม สินค้าชิ้นนี้เนี่ยส่งให้ลูกค้าที่ เชียงใหม่นะครับส่งให้ลูกค้าเชียงใหม่ นี่ ชื่อที่อยู่เราเตรียมไว้แล้วนะครับส่งให้ลูกค้าที่ ตำบล ลวกเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้ส่งให้ที่เชียงใหม่ เป็น double light นะครับ double light 6 ring นะครับ6 ring อันนี้จะสว่างเป็น2เท่า เพราะว่ามีความสว่างทั้ง2ด้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คกลับไปอย่างเดิมนะครับ เราจะแพ็คกลับไปอย่างเดิม โอเคนะครับ อันนี้เราก็แกะให้ดูเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น จะให้เห็นวัสดุนะครับวัสดุอันเนี้ย วัสดุตัวนี้เนี่ย มันเป็น PVC แล้วก็จะเป็นอะคริลิกPVC กับอะคริลิก ด้านในเป็น LED ทีนี้ข้อดีของ LED เนี่ย LED เนี่ยมันเป็นแผงวงจร LED อยู่ด้านในเลยนะครับ อายุการใช้งานมากกว่า 50,000 ชั่วโมงนะครับอายุการใช้งานของแสงสว่างเนี่ย 50,000 ชั่วโมง เพราะจะมีลูกค้าบางท่านถามว่า ใช้ได้นานแค่ไหนหลอดไฟเสียแล้วจะเปลี่ยนได้ไหม ก็จะบอกว่าความทนทานเนี่ยมัน 50,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มันไม่เสียง่ายๆใช้จนแบบ แทบว่าเราใช้จนลืมจนเสื่อมจนเราลืมไปเลยอ่ะนะครับ ถามว่าจะเปลี่ยนได้ไหม ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนได้ แต่เปลี่ยนยุ่งยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ แต่มันจะเรียกอะไรว่าคุ้มเกินคุ้มแล้วที่เราไม่แทบไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จนเราเบื่อมันอะใช้จนลืมอะใช้จนลืมเลยนะครับ โอเค อันนี้คือข้อดีของ LED นะครับ ส่วนตัวฐานก็ส่วนฐานเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ อันนี้เป็นฐานสีขาวนะครับ ฐานสีขาว ข้างในเนี่ยก็จะมีตัว control ด้วย เพราะจะมีรีโมท รีโมทอันเนี้ยมันสามารถที่จะปรับแสงได้นะครับ หรี่แสงได้นะครับ LED นี่จะปรับแสงให้เป็นแสง Natural Light ก็ได้ หรือ Warm White ได้นะครับ Daylight ได้หรือจะรู้สึกจะปรับได้3ระดับ แล้วก็สามารถหรี่แสงได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คกลับเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเราจะมีการตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งให้ลูกค้านะครับเสมอ สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้า Pre-order เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงแม้เป็นสินค้า Pre-order เราก็จะตรวจสอบสินค้าก่อนส่งลูกค้าเสมอ เราจะไม่ทดสอบแสงสว่างนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นแสงสว่างเนี่ยมันไม่มีเสียแน่นอน ถ้าเราเดินเสร็จแล้วเข้าสายไฟเข้าปลั๊กเข้าสวิตช์เรียบร้อย แสงไฟจะติดแน่นอน แล้วเรามีการันตีให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงาน แสงไฟไม่ work ก็เราการันตีเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคสวัสดีครับ